สวัสดีครับ พี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกก็มีวัตถุมงคลมาให้พี่ๆได้เลือกที่จะเช่าบูชาเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ย้ำนะครับมีช่องทางเบอร์โทรศัพท์เดียวคือเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้ ไลน์ แอดไลน์ก็เป็นหมายเลขเดียวกันกับเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีเลขบัญชีเดียวในการโอนเงินนะครับ ก็คือช่วงนี้มีมิจฉาชีพหลอกเป็นผมนะครับ หลอกให้ไปเทรดหุ้นอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะเพราะว่าทางช่อง TikTok ด้วยก็ปลอมเป็นผมนะครับ แต่ยืนยันเลยว่ามีช่องทางการติดต่อช่องทางเดียวและผมไม่ได้แอดใคร ผมไม่แอดไปหาใครนะครับตอนอยากเช่าพระต้องโทรมาหรือแอดมานะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะครับ มิจฉาชีพเยอะ ผมไม่แอดใครไปแล้วก็ไปขอยืมเงินแน่นอนนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ได้พระมาใหม่ครับนะครับ ได้พระมาใหม่ เป็นพระขุนแผนที่ผมเคยได้ทำแล้วหลายคลิปนะครับ แล้วก็อันนี้ได้มาใหม่ของเก่าปล่อยไปหมดแล้วนะครับ มีพี่ที่ใจดีเช่าไปแล้ว นี่คือพระขุนแผนผงพรายครับ พระขุนแผนผงพราย ชื่อว่าพรายแม่สีนวลนะครับ พรายแม่สีนวล อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ โอ้โหกว่าจะได้มานะครับ ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่แล้วนะครับ ที่ที่ได้ทำลงคลิปไปแล้วก็มีพี่ที่ใจดีเช่าไปแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่า เริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับ เริ่มที่จะหายากขึ้นทุกวันนะครับนะเดือนที่แล้วนู้นเลยนะ <laughs> ก็ดีใจที่ได้มานะครับ พระชุดนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่หาในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ก็ด้วยความเมตตาจากพระครูบาโตนะปัจจุบันท่านย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่ บึงกาฬนะครับ ก็นำพรายแม่สีนวลไปสร้างขุนแผนอีกหนึ่งรุ่น ชื่อว่าขุนแผนบูชาคุณนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยสร้างปีหกสองสร้างก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีทั้งพุทธคุณและอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับ มีพุทธคุณของหลวงปู่หาสุภโร และก็อิทธิฤทธิ์ของพรายแม่สีนวลที่สถิตอยู่ในวัตถุมงคลชุดนี้นะครับ ก็น่าสะสมนะ เห็นด้านหน้านี้เป็นรายการ สามจุดเจ็ด ก็คือเป็นเป็นเนื้อผงแร่เหล็กไหลนะครับ เป็นเนื้อผงเหล็กไหล ผสมเหล็กน้ำพีโรยมวลสารนะครับนะเป็นรายการ สามจุดเจ็ด ถ้าสมัยนู้นที่จองกันนะครับ ก็เป็นเนื้อผงเหล็กไหลบวกเหล็กน้ำพีโรยมวลสารนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ให้ชมทีละองค์นะครับ เป็นพระที่สวยงามมากนะครับผมผมเรียนตามตรงว่าเป็นพระที่สวยงามนะผมว่านะครับเนี่ยฮะเป็นพรายแม่สีนวลนะฮะดูดูครับนี่เป็นเนื้อผงอ่า ผงโรยเขาน่าจะเอาไปตะไบนะเหล็กไหลไปตะไบแล้วก็โรยเหล็กน้ำพีนะครับสวยงามมากครับสวยงามมากนะฮะสวยงามมากจริงๆต่อโค้ดครับเหมือนเดิมครับต่อโค้ดอยู่ข้างๆของพระพักของพระนะครับ นะฮะต่อโค้ด แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอักขระเลขยันต์ยันตัวนี้ก็เป็นยันที่หลวงปู่หานั้นท่านได้เขียนให้แล้วก็ให้นำมาทำเป็นพระนั่นเองนะฮะเนี่ย ก็จะชัดเจนครับเขียนว่าพรายแม่สีนวลชัดเจนนะครับ โอ้แม่แสดงอภินิหารแล้วนะครับกล้องผมไม่ชัดเลยนะฮะ <laughs> เป็นอย่างน้อยคือประชัดนะ อ่า นี่ฮะมีหมายเลขด้วยนะครับตรงนี้หมายเลขเก้าห้าหกครับเก้าห้าหกนะฮะก็สวยงามนะครับเป็น เป็นพระที่ ถ้าจะพูดถึงพุทธคุณของพระขุนแผนเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเมตตามหาเสน่ห์นะครับเมตตามหาเสน่ห์แต่ผมก็มีความเชื่อว่าหลวงปู่หานั้นท่าน เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกไปเนี่ยก็ต้องพุทธคุณครอบจักรวาลนะฮะตามความเชื่อเนาะนะฮะแคล้วคลาดคงกระพันและท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานที่มีเมตตาเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขนาดก็พอดีห้อยนะฮะเหมาะมากสำหรับที่จะห้อยหลายองค์นะหรือแม้กระทั่งผู้หญิงหรือเด็กเนี่ย ลูกๆเราเนี่ยสามารถห้อยได้เลยนะครับเนี่ยดูครับ นี่ฮะสวยงามมากนะฮะ ได้พระมาเยอะเหมือนกันนะฮะไปต่างจังหวัดมาก็ ไปหาเช่าพระก็ได้มาเยอะเดี๋ยวจะค่อยทยอยทยอยทำคลิปนะฮะเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับอันนี้เป็นรายการเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นรายการเนื้อเดียวกันหมดเลยนี่ฮะแต่ละองค์ก็จะมีความสวยที่แตกต่างนะครับความสวยที่แตกต่างนะฮะ อันนี้หมายเลขอะไรครับ วืดหมายเลขสี่หกสี่โอ้เลขสวยนะครับเลขสี่หกสี่อ่าใครคอหวยเขาจะเรียกเลขหาม <laughs> แบนบอเออใช่ไหมครับสวยครับเนี่ย พระก็สวยเลขก็สวยพิธีปลุกเสกก็ดีพระเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกก็คือสุดยอดแห่งสายกรรมฐานเลยนะครับท่านเป็นพระที่สามารถนิมิตมองเห็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ได้นะชี้จุดได้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับมีลักษณะคอยาวกินพืชเป็นอย่างไรชี้แจงบอกนักโบราณนักชีววิทยาให้ขุดได้เลยนะสุดยอดจริงๆนะนี่ฮะดูครับเนี่ยดูครับ นี่เป็นเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นรายการ สามจุดเจ็ด นะครับก็เป็นเนื้อผงเหล็กไหลบวกเหล็กน้ำพีโรยมวลสารนะครับถือได้ว่า งดงามอย่างยิ่งนะฮะนี่กล่องเปล่าเนาะ นี่ฮะ ถ้าพี่ๆชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะฮะศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับโอ้ระยิบระยับสวยงามมากครับ กล้องผมทำไมมองใกล้ๆไม่เห็นนะแต่มองไกลๆชัดเลยนะฮะนี่ดูฮะเออแปลกเหมือนกันนะฮะ โอเคครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนะครับอย่าลืมเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกสวัสดีครับ